พี่เล็กขึ้นมา
ไม่ต้องออกครับเพ
มาเถอะนะโอ้โหเขาจะดันแฟนคลับพี่เล็กนี่ทั่วประเทศนะบอกให้พามาหมายเด็ดเลยใช่ไหม
ครับหมายเด็ดอยู่แล้วตรงกลัวตรงเนี้ย
อ่าหมายนี้ไม่ไม่เคยให้ใครมาเลยใช่ไหม
ไม่ได้มา
อ่ะก็คือหวงหมาย
ครับผมไอโอเว่นมาดูทุกอาทิตย์
เดอะร็อกคันซาดิดเซนดีๆนะพี่เล็กนะเหยื่อไม่เท่าไหร่นะแต่คันเนี่ยมันดีมันเลยกินนะครับ
มันอยู่ที่คนตกนะครับปลาเนี่ยอ่า
อ่ะ ไม่ให้อยู่ที่เหยื่อนะ
ไม่ใช่อยู่ที่เหยื่ออยู่ที่คนตก
โอเคนะครับเอาไปหมก
คนเนี่ย ได้หลัง
พี่เล็กขึ้นมา
ไม่ต้องออกครับเพ
มาเถอะนะโอ้โหเขาจะได้แฟนคลับพี่เล็กนี่ทั่วประเทศนะบอกให้ ฮะ อ่าสวัสดีครับวันนี้ผมก็ได้มากับลูกพี่เก่าผมนะครับอ่าไตเล็กนะครับเป็นยังไง
อ่าฮะ
สุขภาพ
ก็คนชั่วขึ้นมาหน่อยแล้ว
อ่ะ
เริ่มดีแล้วครับ
แข็งแรงนะครับ
แข็งแรง
อ่าวันนี้อ่ามา เจอพี่เล็กอ่าหนึ่งปีแล้วไม่ได้เจอกันนะอ่าเขาบอกว่าปลาช่อนดุใช่ไหม
ครับ
ช่วงนี้
ดุช่วงนี้
อ่าดู กัดระเบิดเลยใช่ไหม
ครับ
อ่ะโอเควันนี้เราก็จะมาทดสอบคันซาดิสกับสายนะครับสายโอเว่นหนึบนะครับอ่าว่าจะเป็นยังไงนะครับอ่าพี่เล็กพามาหมายเด็ดเลยใช่ไหม
ครับหมายเด็ดอยู่แล้วตรงกลัวตรงเนี้ย
อ่าหมายนี้ไม่ไม่เคยให้ใครมาเลยใช่ไหม
ไม่ได้มา
อ่าก็คือหวงหมาย
หวงหมายอยู่แต่
หวงให้โอเว่นนะ
ครับผมไอโอเว่นมาดูทุกอาทิตย์
นะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเจอกันนะเดี๋ยวติดตามดูนะครับอ่าครับผมโอเคครับอ่าเดี๋ยวติดตามครับ
ครับ
อ่าปลาไปหมดแล้วนะ
ยังปลายังไม่อมเลย
ไม่เห็น
โอเคปลาเพิ่งจะ
ตัวไม่ใหญ่ใช่ไหม
เพิ่งจะเอาห่างเอาเพิ่งจะเอาอมห่างไป จะไม่อมตัว
เดอะร็อกเดอะร็อก
ไปเรื่อยใหญ่
อยู่นะครับอยู่แล้ว The Rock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 
ตัวเมื่อกี้ปะเนี่ย
อ่า
นะฮะ The Rock คันซาดิสเซนดีๆนะพี่เล็กนะ
อืม
เออแรงๆหน่อยเด็ <laughs> เหยื่อไม่เท่าไหร่นะแต่คันเนี่ยมันดีมันเลยกินนะครับ สายมันก็ดีนะครับ เก็บนะพี่เล็กนะ
อ่า
อ่าโอเคนะครับ อ่ะ
มันอยู่ที่คนตกนะครับปลาเนี่ยอ่าถ้า
อ่ะ ไม่ให้อยู่ที่เหยื่อนะ
ไม่ใช่อยู่ที่เหยื่ออยู่ที่คนตก
อ่า <laughs> เหยื่อหายไปไหนพี่เล็ก
อ๋อมันอยู่ในคลอ
โชว์คันหน่อย
โอเค อ่ะโอเคนะครับเอาไปหมก อ่ะพี่เล็ก ไม่ได้ตีมันสิบปีแล้ว มันส่งนานไป <laughs> นึกว่าตัวเล็กไง
โดดนะ
อ่า อยู่นะครับอยู่นะครับ อยู่แล้ว อยู่แล้ว The Rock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  ครับ นะฮะ
อีกรอบ
ช่อนไซส์ดีๆนะครับกับคันซาดิสนะครับ
สวยว่ะตัวนี้
ป่องเลยครับป่องเลย อืออ่ะ กินอะไรมานะพี่เล็ก ท้องป่องเลย
อะไรกินปลามามั้ง คันโอสวยดีมาก
สวยไหม
สวยสวยคัน
ไม่ใช่สวยนะ
สวย
สวย
อืม อ่ะ
<laughs> โอเคนะครับ
มันอยู่ที่คนตกนะครับปลาเนี่ยแต่คนตกดีก็ได้
ไม่เกี่ยวกับเหยื่อ
ไม่เกี่ยวกับเหยื่อ
อ่าโอเค
ไม่ให้เครดิตเหยื่อเขาหน่อยอ่ะ
อย่าไปซื้อเหยื่อนะครับมันไม่เกี่ยวกับเหยื่อ
เออ
อืมโอเคนะครับ
กิปเปอร์จับ
นะครับคันซาดิสนะครับสายโอเว่นหนึบ พี อี สองนะครับตกปลาช่อนเขื่อน นะพี่เล็กนะ
อ่าดีแล้วกำลังดีแล้ว
พอแล้วนะโอเค อ่า
ไม่ต้องกลัวขาด
โอเคนะฮะฝากคันกับสายด้วยนะครับเหยื่อไม่จำเป็นพี่เล็กบอกนะครับโอเคนะครับ
อยู่ที่คนตก
อยู่ที่คนตกครับ
อ่า
อ่ะพี่เล็ก
โด นะ ไม่โดนนะ ไม่โดนนะน่าจะติด
คัดไปหนึ่งที
ค่อนละ ยัง ยังไม่ได้ส่ง
ไม่มันดึงกระชากไปเลย <laughs> มันไม่รอส่งเลย
ยังไม่ส่ง ฮะ
มันกระชากไปเลย
ตัวเล็กนิดเดียวเอง
มือเต็มเลย
แล้วก็รุ่น
อ่า รุ่น
โดน โอ้โห
โอเคมา
ปลดยากกันเลยเนี่ย
เอาหมดเลยมีใบหลิวนะ
แกะเออพี่เล็ก
มีใบหลิวมันเอาหมดอะ